สวัสดีพี่น้องป้องปายผู้ติดตามทางเพจ เฟซบุ๊ก เซียงอึ่งเที่ยวเลย Channel สวัสดีหรือยัง
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า มามาฟังมาหายายตุ๊กยายตุ๊กลาบเป็ดบ้านฟากนาพี่น้อง
เออมันนี่ก็ฆ่าอีกมันนะ
วันนี้ก็ข้าเป็ดอีกที
ฆ่าไว้อันมาลังเฮียมันเบิดมาเราเอาบ่ทัน
ลาบ อืมวันเสาร์วันนี้ก็บ่หยุด
บ่
ปาโต
แต่ยายยายบ่เป็นผู้เฮ็ดหรอกยายก็เป็นผู้นั่ง ยกเข้าซื้อเนาะ
อืมอืม
ผู้ใดก็โอ้ยยายตุ๊กยายตุ๊กกับไอ้เสียงอึงนะว่าซั่น
อืม
โว้ดีให้ไอ้อื่นก็ได้ว่าซั่น
เขาบอกว่าพื้นฮะวะ
บ่
เฮ้ย ไปเจอ
คือใส่แว่นตาดำอย่างดีให้ล่ะ
เออเอาเจอกัน
เมื่อนั้นยายอันนั้นก็ขี่รถรถสะพานมาเด็
เอาเจ้านะขับมอเตอร์ไซค์เองเนอะ
บ่ยายเลี้ยวนะ
เออเออเออ
ที่เราว่าให้ค่อยว่าค่อยคิดกินบ่เอาอันนั้นอันนี้มาผสมมานั้นนะ
เออ
เราไปที่ไหนกับบ่บ่มของยายตุ๊กว่านั้น
เออ
อย่างอื่นก็เลยก็บ่บ่มกันแน่นเลย
เออลาบเป็ดยายตุกไปที่ไหนก็บ่มมยายตุกค่อยคือกัน
มา เออ
เมื่อนี้สิกินอย่างดีเนาะวนไปวนมาก็มาหายายตุกลาบเป็ดบ้านฟากนาคือเก่า
อันนั้นคุณหมอได้เงินอยู่ได้หรือนะ
คุณหมอนะติ คุณหมอนี่ ปกตินี่ที่เป็น หมอผีฟ้าผีสงนะ <laughs> อยู่โรงพยาบาลเลยอยู่โรงพยาบาลเลย
จ้า
อยู่ตึกหลังคลอดนี่นะ
โอ้
ถ้าเจ้าออกลูกเราจะไปใช้บริการนะเด้อ
เมื่ออันวันที่ยี่สิบสี่นี้ค่อยก็ได้ไปแล้วนะ
ที่ออกลูกเนอะ
หมอนัด
นัดอีหยังอะ
เอาเบาหวานความดันหัวใจ
โอ้ย
ไขมัน
มาเอาอย่างไรคักแท้
โอ้ ยคนอยู่นี่เบิดนะดูว่า
ค่อยบอกว่าปั่นให้ผู้อื่นแน่ว่าเฮ้ย คันไปแต่ละเทียละหมอให้ยาทีละฮอบหลายโรคหลาย
วายหลายแฮะแต่ว่ากิน
ว่าสิว่าหมอว่าสิว่าหมอมาหักโตที่เนาะเพิ่นให้ยาหลายนะ
เออ ตามันก็ไปนะเราก็ไปโรงพยาบาลนั้น บ้านนาอานนี่
เออ
เบื่อย่างล้าขายว่า
เอ อพอโตไปโรงพยาบาลน้อยนี้ว่าเต
เออ
อืมครัวเป็ดทางหลังพี่น้อง ลงเสียด หลกขนอยู่นี่ลอกหลกขนลนไฟอยู่นี่ ลองแล้วแล้วก็นำบ่ได้ทายตอนเพิ่นตักซ้ำ
แล้วแล้วมีเลย
เรียบร้อย
ครับ
หมดต้มฟดบกบกบก
ว่าได้ตักอยู่
วันนั้นทอดไก่ตินะ
ฮอตเป็ดครับเขาสั่งตั้งห้างครับฮอตเป็ดครับ
ทอดเป็ด ทอดเป็ดครับทอดเป็ดเน้นเป็ดนะครับเนาะ
เน้นเป็ดอย่างเดียวครับ อย่างอื่นบ่มี เออเดี๋ยวนะ
เสร็จแล้ว ต้มเป็ดพี่น้องต้มเป็ด ฮ้อนฮ้อนหอมห่วยห่วยโอ้ยเตะหัวดัง อืม โอ้ยน้ำลายแตก ต้มเป็ดจะตุกลาบเป็ดต้มเป็ดครับผมอันนู้นทอดเป็ดเขาใหม่ก็ว่าเนี่ยนะมีคนว่าเราเฮ็ดเราบ่เซเฮ็ดลาบเป็ดบ่เซฟแล้วก็โค้งมาหาเราคือเก่า มาหาเว้ากันเว้าพื้นกันเซฟคือสิตายนี่มายามใดค่อยเลียฮอดกระทะพุ่นนะ มาฟังไทเลย
เดี๋ยวเซ็ต
มาฟังไทเลยสำเนียงบ้านฟากนาพี่น้อง
โนไออื่น
ฟากนานาอานขอนแดง แดงควายสิเว้าคือกันนี้เนี่ย
คันบ่เซ็ตก็จะไว้ในใจ
อืมคันบ่เซฟเอาไว้ในใจ
อย่าไปเว้าพื้น อย่าไปเว้าพื้นกันเนาะไอเออ
อย่าไปเว้าพื้นกัน
อืมคันได้ยินแล้วผู้อื่นได้ยินแล้วเขาก็
เออ เขาก็มาเว้าให้เราฟัง
อืม
ความลับบ่มีในโลกเจ้าว่า อืมเขาก็สิบ่เว้าพื้นแต่ดอก
อันขนมบีบเขาก็ขายตำตัวตำส้ม
เออขนมบีบก็ขายตำซัวก็ขาย
ขายเบิร์ดตรงนี้นะ เออ
มาเฮ็ดหลายอย่างแท้
ลูกสาว
ลูกสาวขาย
ลูกสาวซอย
เออ
อสมเป็นผู้ซอยผู้ใหญ่บ้าน
ว่ามาเฮ็ดหลายอย่างแท้ว่าเฮ้ยเป็นผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านพร้อมเป็นอสมพร้อมเป็นแม่ค้าตำส้มตำซัวพร้อม
เออ เออ
ลูกชายนี่ขายลาบเป็ด
เปิดได้อยู่ฟังก็ได้ยินเสียงไอ้อึ่งออกอากาศใช่ปะ
แม่นี่ก็เป็นผู้นับเงินอย่างเดียว <laughs> เจ้าเบิ่งมือถือหรือยังค่อยทายใช้มือถือนะ ได้เบิ่งหรือยัง
บอก
อ้าว
ลาบเป็ดขายได้ก็ไปซื้อเป็ด
เออ
หลานไปโรงเรียนแด่
เออ
บัดเนาะ
แมนลาบเป็ดขายแล้วต้องไปซื้อเป็ด ท่านไปซื้อหมูมามันสิกลายเป็นลาบหมู <laughs> สำนีละสิหลายนาที
ถ้าต้มบ่ได้มันที่เสียลูกค้า
สมไม่ได้ต้องเป็ดล้วนๆยายตุ๊กลาบเป็ดมาฟังไทยเลยสำเนียงบ้านฟักนาครับผม
เออ เออ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีแม่
สวัสดีจ้า